อ่ะน่ะ
นี่บ่
โดย
อืมเอามาแล้วนี่
เฮ้อ ของไม่บ่นี่
โดย
ปาโท
กระเป๋าให้เบิ่งรถว่าได้ก็ได้
คือมาคักแท้นี่
สดๆร้อนๆแล้วได้นี่ได้นี่
ปออย่าว่าได้อีทอนให้เบิ่งเนาะ
บ่แล้วบ่บ่แล้ว บ่
ปอแสดงว่าอ้ายเราเอามาใหม่อีกแล้วติ
หากเอามาแม่น้อง
อื
แม่ไม่ไหม้แล้วมื้อนี้เลยนี่
ม โน่พูดเลย
แต่ว่าทอดก็พอ
มีแต่ว่า มาหาทั่วก่อนเนาะ เป็นยังไงจากเมื่อวานนี่เห็นนะฮะเพิ่นเอาลงก็มีหมากระบมระเบิดอยู่นี่นะ
แม่น
เอา สิเป็นตาอยู่อยู่บ่
เด้เพิ่นบ่ได้เอามือเด้เพิ่นบ่ได้เอาไปเพิ่นไปลักหั้นเด้
ฮะ โอ้ เอาเนาะพ่อพี่น้องเลยปาดเปิดภาพมากระตะเวนแดงพิบพีอยู่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะเอากราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเนาะ โดยก็มาพบมาพบกันเนาะครับบ่าวเหวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องก็อยู่ที่ อ่าบ้านนาแพกเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็มาหาทาง อ่าเอื้อยต้าเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ปัดโธ่อ่าแนมไปทางไอรีแล้วคือมีอย่างนี้นะสะดุดหูสะดุดตาแท้ อ่าโธ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะจังไดนะแบบใหม่บ่หรือจังไดเนาะพ่อพี่น้องเนาะอยู่ทางในพุ่นละ คือแปลกหูแปลกตาแท้มื้อนี้
แต่ว่านี่ไปจักบ่
อื
มาใหม่บ่
ม เนาะ อ่าทุกส่งเบิ่งจังใดก็คือบ่คือเก่าแท้บาบัดนี้เนาะ อ่าโดยเอาสบายดีเด้อเนาะ โดย
โดยสบายดี
อ๋อทุก
เอามากินทั่วลงมา
โดยโดยเอาเลยเอาเลยเนาะเนบไปทางไอรีบัดคือแปลกตาแนวหนึงมื้อนี้
อืม มันแปลกตาได้ไหน
อันนั้นนำเจ้าใส่มาน่ะ
นี่บ่
โดย
อืมเอามาแล้วนี่
เฮ้อ ของไม่บ่นี่
โดย
ปาโท
กระเป๋าให้เบิ่งรถว่าได้ก็ได้
คือมาคักแท้นี่
สดๆร้อนๆแล้วได้นี่ได้นี่
ปออย่าว่าได้อีทอนให้เบิ่งเนาะ
บ่แล้วบ่บ่แล้ว บ่
ปอแสดงว่าอ้ายเราเอามาใหม่อีกแล้วติ
หากเอามาแม่น้อง
อื
แม่ไม่ไหม้แล้วมื้อนี้เลยนี่
ม โน่
แต่ว่าทอดก็พอๆกับน้องต้าแล้วแล้วท้องก็ได้
อันใดอันท้องบ่
แม่น
ว่า
เอาอีหลีให้แล้ว
ว่าเต้ก็อยากคือกันอยู่ใช่เนาะโอ้
อืม
นี่แหละเนาะผมต้องเอ้ยแนมมาก็สิรุดตาน้ำไอรีเพิ่นบาดนี้
หมูพอกันเลย ไปเลย ไปอุดหนุนอ้ายเพิ่นนี่เด้อ
โดยโดยโดย
งามบ่งามบ่เนาะ
น้ำ
เอาบ่ที่ทอดให้นี่
เอา
เอา
โอ้ยเนาะ
โอ้ยยังบ่ได้ซักซ้ำ
บ่ชักก็เราสิเอาได้เฉยจังได๋บาดนี้
อื ม เหือก็มีแต่เหือ
โอ้ ออกมาแบบใหม่
มาแล้วบ่าวเตียงทอง Channel โอ้ตาย
<laughs>
ขาดได้อันนี้
โดยเบิ่งทางหลังก่อน
เตียงทอง Channel
โอ้โธ่
งาม
อันนี้รอบสองรอบที่หนึ่งได้ใส่ไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เอา
รอบที่หนึ่งรอบแรกรอบแรกเราปลากระป๋อง
ปลากระป๋องได้ใส่แล้ว
อันนี้เนี่ยเป็นเสื้อ YouTube
โอ
ช่อง YouTube ตัวนี้
้ เอาเอาเนาะ
งาม
ว่าแต่ให้น้องนุ่งอุดหนุนน่ะราคาเท่าไหร่บาทนี่ ว่า
สองร้อยห้าสิบบาทเพิ่นว่าประมาณโดยประมาณ
ป้า โดยประมาณ
โดยประมาณ
บ่เห็นเบิดแล้วบ่จักอ้าย
ถ้าเป็นเงิน ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เออ
ถ้าเป็นเงินกีบกะ เอ่อแสนห้าสิบปลายพันนี่แหละ แสนห้าสิบกว่าพัน
โดยโดย
จังหน่อยเพิ่นสิมาอยู่มั้งนี่นั่นจะเราถือมานำอยู่
โดยโอ้แจ่มคักอหลีได้
เลย งามบ่งามบ่
งามได้อ้ายพอทุ
มีสีขาวกับสีดำ
มีสีขาวกับสีดำมีสองสี
สองสี โดย
อ่ามีไส้ใดแน่
มีไส้ M กับไส้ L
โอ้ใครอยู่
ก็คือเจ้านี่จะพอดีอยู่นี่
เอวได้
แม่นได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
รอดอยู่ เอา
พอลีมันมัน
พอแล้วกะคัน
มันเบ่งโพด
อยากอุดหนุนอยู่แต่ก็เมื่อถามเบิ่งเมียก่อนเด้อ มีให้จักยืมจักซีซ่าห้าสิบบ่หรือจังใดหั่นนะ
บ่ว่าเฮ้ย บ่แพงปานนั้นติ
<laughs>
เอ่อสอง
เอาเนาะ
สองสองร้อยห้าสิบบาท
โดยโดยก็คักอะไรได้ไอ้
โดย งาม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 
งามงาม
พอดีใช่น่ะฮอต
หน้าฮ้อนก็แม่นหน้าหนาวก็แม่นเอาเป็นหยังอันนี้เอ้ยต้าแล้วไล่อ่าทั้งไอ้ลี่เมื่อแล้วบาดนี่
โดย โดย ครับดีเนาะอันนี้ไปแล้วเจ้าของเพิ่น
<laughs> พวกมันกระทึก
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ตายแล้วอันนี้ อ่า
<laughs> เนาะโอ้เสือไอเตียงขึ้นมาใหม่ละเสือ YouTube บาดนี่เนาะ
โดยโดย โดย
เอาจังใดก็ เมื่อถาเบิ่งเมียก็ได้เด้อ <laughs>
โดยโดยโดย
เด็กได้เห็นเนาะโดยโดยโดยเอาเอาไปต้องเอ่ยทั้งสาวต้าแล้วก็เช็ดน้ำหูน้ำตาเป็นยังไงอันนี้
โดยโดย
แม่นไผ
แหมไพ่
โดย
โอ้ยเนาะขอไปต้องเอ่ย มามื้อนี้จูดกลุกกุ๊กกัว แม่ลีรออันนี้ผู้ใดจะมาบักให้อันนี้นะ
อ้ายลูกของลุงเด้
โอ้นั่งก้อนนั่งก้อนเนาะให้คนถือผ้าคาดท้องย่างนี่ย่อยล่มลงนี่เป็นโทษแล้วข่อย อ่าทุเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าหลังจากได้ทีได้ทางใหม่ ก็อ่ามาหาตัดกกไม้กกตอกเลยเนาะอันนี้
โดย
ทุ คืออ่าค่าใดไปใช้จะสตาอาดินนี่นะ
ก็ แต่ขาลักหัวตัวสูงได้อ่านดูดิ
โอ้ตัวสูงๆกว่าหมู่นั่น
แม่น
โอ้รักตัวนั้น
โดย
จากรักนั้น ก็มานี่
แม่น
ตกลงปลงใจกันราคาเท่าไหร่บาทนี่ <laughs> ฮะ
หกมือ
หกหมื่นถ้วนเลย
โดย
โอ้ โดยโดยโดย หกหมื่นแบบบ่มีปีดมีปลาย
โดย
อืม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 เอาหลังจากได้ทีได้ทางแล้วก็มีอย่างนี้จะเอื้อยบาทนี่
เป็นยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้เลย
โดย
มีแต่ว่า มาหาทั่วก่อนเนาะ
แม่น
เป็นจังได๋จากเมื่อวานนี่คือเห็นนะฮะเพิ่นเอาลงก็มีหมากระบมระเบิดอยู่นี่นะ
แม่น
เอา สิเป็นตาอยู่อยู่บ่
อันเด้เพิ่นบ่ได้เอามืออันเด้เพิ่นบ่ได้เอาไปเพิ่นไปลักหั้นเด้
ฮะ โอ้
เจ้าของที่เพิ่นเด้พ่อ
เออพ่ออยู่ในที่ของเอื้อยบ่ดองเพิ่น
บ่ที่ของเพิ่นอยู่
โอ้ โธ่พ่อหมากระเบิด ระวังนะอย่ายามขุดหัวขุดสวดจุมเจ้าจูดที่ระวังไว้นี่เนาะ
เอออาวานนี่ก็เพิ่นจูดนั่นแหละ
โอ้
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดก่อน
เห็นก้อนยังได้จูด
โดย
ขั้นไปจูดก้อนนะอาก้อยเนาะบุ่มบ้ามเลย
แม่น
อ่า โธ่ผู้ทั้งนั้นก็ใส่ข้างหยางหยางอยู่นี่โอ้ยใครดอกกำลังใจมาเพียบอยู่เนาะ
อืม
เปิดดอกเลย
กวาดอีก
โอ้ย
อันหน้าทางดูยังไปแล้ว
อืมเมื่อวานนี่เห็นนะไอ้เตียงเราเฮ็ดอย่างเด้นี่ว่าไก่กระทึกอยู่อ่ะ
แม่น เพิ่นค้นซอยเด้
โดย
คันบ่เตียงบ่มาบ่แล้วซ้ำบาด
อ่า บ่แล้วบ่
มันเป็นน้ำเจ้าของเด้อ้าย
โดยที่ได้ไอ้เตียงเพิ่นมาก่อน
โดย
ฉันแหละแม่นนะโอ้ยเนาะ จักสิเฮ็ดจังใดแนมซ้ายแนมขวา
บ่มีไผ แม่นบ่มีไผฮื้อซอยได้มีแต่สองคนกับผัว
อืม คืออ่าว่าแล้วก็ถามก่อนคือไม้นี่จ้างเพิ่นบ่หรือแบบใดอันนี้นะ
แม่นจ้างแล้วก็ต่างละวานหั้นนะแบบ
ต่างละบานโอ้จ้างนี่หาน้ำ
โดย โดย
โอ้เพิ่นเว้าราคมราคาเท่าไหร่ฉัน
กะ
ต่างหาได้นี่
แล้วแต่น้องสิให้
โอ้คือยังบ่ได้จ่ายบ่
น้องก็ จ่ายแล้วน้องให้เพิ่นแสนห้า
โอ้คือน้ำมึงน้ำมันน้ำเพิ่น
น้องซื้อเอง
โอ้ก็เดี๋ยวน้ำมึงน้ำมันน้ำเพิ่นนี่แสดงว่าเพิ่นลุบอยู่ได้เนาะ
โดยโอ้ยวานนี่เพิ่นก็แปลงจักรเพิ่นก็ได้เถื่อ
อ่า ไหนเนาะฉันละแม่นแล้วบ่ได้ล่มเลยกกอันนี้
โดย โดย
อ่าคือไม้ชุบนี่ได้เฮ็ดหยังบาดนี่
ก็สิเฮ็ดลักหัว
อืมเฮ็ดละครัวเฮ็ดละครัวละแค
โดย
เป็นประโยชน์อีกคือชุมไหนมันทอนใหญ่ก็ไว้เฮ็ดเป็นเทียงเป็นเฮือนเนาะ
สิให้เพิ่นอ้ายเพิ่นขอเด้เพิ่นอยากเฮ็ดทาน
โอ้ ตัวใหญ่เลย
แม่น
เอาบักใหญ่เฮ็ดทานบาดนี้เนาะพาไม้เฮ็ดเอ่อเป็นเทียงย่อคักไปจาก
โดย มันดอกเลยอ้าย
ดอกบ่
ถ้ามันบ่ดอกน้องก็สิ้ปาดว่าให้เขาปาดให้
โอ โดยโดย
พอได้แป้นปู
นั่นละเนาะพอพี่น้องมันดอกแต่มันบ่ได้ก็ให้เพิ่นว่าซั่นซะ แต่มันได้ก็เอาเนาะ
โดย
อืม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 ว่าแต่สิพากันย้ายมาอยู่ที่ไม้มือใดซั่น
ก็มื้ออื่นนี่สิม้างเถียงมื้ออื่น
ฮะ
มื้ออื่นนี่สิม้างเลย
สิมามื้ออื่นเลย
โดย
อ้าโธ่มันสิทันอยู่บ่จ้ะ
<laughs>
ทันอยู่ดิ
โดยม้างแล้วแล้วก็ให้เขามุงแล้วใส่ผ้าใส่หยังแล้วแล้วก็จังสิขนเครื่องมานะ
โอ้คือคือเช็ดน้อยๆก่อนบ่
นี่
โอ้ใครเนี่ยอยู่ฉันเนาะก็เดี๋ยวจัดแบบชุดใหญ่คืออยู่บนเก่ารถนะโธ่ ยันแต่บ่ทันแล้วเนาะ
โดย
อืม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  นั่นล่ะค่อยเป็นค่อยไปว่าซั่นซะคันว่าสิปึ๊บใหญ่ทำหลังเก่ารถนี่ป้าโธ่คือสิหลายมื้ออยู่
โดย
คืออ้ายเพิ่นสิมั่งผู้เดียวบ่
เพิ่นไปหาหมู่
โอ้เพิ่น
แบบไปบอกอ้ายเพิ่นแน่เด้
แล้วก็บอกพี่บอกน้องมามั่งช่วยกัน
โดย โดย
ต่างหาไว้ซั่นซะเนาะจ้างนี่หาน้ำ
โดย โดย
มืออื่นเนาะก็คือทางสาวต้าเพิ่นก็ ได้อพยพอพยพแล้วเนาะอ่า เพราะว่าใกล้สิคลอดลูกคลอดเต้าแล้วเด้ถ้าว่าสิซักซ้าเสียเวลาอยู่ก็
โดย
รัวออกไปหั่นเอาอีกแล้วเนาะหาเงินซื้อควายให้เพิ่น
แม่น
อ่า แต่ว่ามื้อใดจะหมอนัด
เพิ่นนั่นน้องเกิดบ่
โดย
วันที่สิบเจ็ดเดือนห้าเพิ่น
ที่สิบเจ็ดเดือนห้านี่เดือนสี่เนาะ
เป็นเดือนสี่
มันสิแม่นอยู่บ่เด้ฉันเนาะเบิ่งคืออึงลึงอึงล่างอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
สิฮอดอยู่บ่เด้บาดนี้
อย่างว่า
แต่ว่าถ้าเจ้าของนี่มั่นใจว่าสิฮอดอยู่บ่
<laughs> บ่มั่นใจปานใด
<laughs> บ่มั่นใจปานใด
โดย
คิดจังใดจังหนึ่งบ้านจังใดก็ออกก่อนแท้ๆเลยว่าซั่น เออเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย แต่คือว่าแล้วมันบ่แน่บ่นอนได้ เพราะว่า เห็นคนในบ้านก็เอ้าว่าเดือนวิทย์สงกรานต์ผัดปลวกก่อนแล้ว
แม่น
อันนี้ก็คือว่าแล้วเนาะเพิ่นก็ถามเฮาคือกันได้เพศหมอมันก็เจ้าท้องเนินได้ถือผ้าเถื่อนได้ว่าฉันไปฝากท้องฝากใส่ก็ได้
โดย เอ้ยจ้ะนี่ก็บ่ตรงเด้
เอ้า
เพิ่นเพิ่นท่วงว่าเดือน เดือนยังวันที่สิบสามบัดน่ะเจนกาย
โอ้คือคือโดยนัด
แม่น
โอ้ เกิดจะเพิ่นว่าวันที่สิบสามแต่กลายมาจนฮอดวันที่เช้า
แม่น โดย เพิ่นก็บ่ตรง
<laughs> จนชีวิตเดือนว่าซั่นซะเนาะ
โดย
เออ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  <coughs> เป็นยังไงใช้มือเอื้อยเราคลอดลูกบ่ได้พากันมาเบิ่งบ่
น้องบ่ได้มาน้องบ่ฮู้ซ้ำ
อืม บ่ฮู้ซ้ำ
โดยเจนแจ้งเจนน้องหมอไปดินและน้องหมอว่าพื้น
อืม โอ้ โดยโดยโดย คือทางอ่าเอื้อยต้าเพิ่นก็บ่จักว่าทางเอื้อยจะคลอดลูก
โดย
บัดนี้คือสิได้ไปหากันเรื่อยเจ้าบัดนี้เนาะ
น้องกำไปอยู่
อืมคือว่าเนี่ยเพราะว่ามาอยู่ใกล้กันก็ไปมาหาสู่กันบัดนี้เนาะ
โดย โดย
อ่า พอแล้วก็ลืมถามมึงเลยหลังจากได้ทีได้ทางแล้วมีข่าวดีเข้ามาแล้วบ่เรื่องเฮือนเรื่องซาน
ยัง
อืมอืมอืม
ยังบ่ทันมี
พอแล้วก็ไปเทื่อละขันก่อนเนาะ
โดย
อ่ารอรุ่นเบิ่งซั่น ว่าทางสาวต้าเพิ่นสิได้เฮือนใหม่เฮือนงามอยู่บ่เด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเว้าบ่ได้เด้แต่เก่ามักถือเลขได้ได้ทีได้ทางแหละ
โดย
<laughs> เออว่าแต่คนถือผ้านี่พันดีอยู่บ่เพิ่นว่าคนถือผ้าค่าท้องพันนี่อยากเป๊ะเอาได้เพิ่นว่า
บ่ได้พันพันอยู่บ่อ้อยน่ะก็บ่ได้ตรงแบบ พันอยู่บ่อ้อยน่ะก็พันว่าหาได้คำว่ะ
อ่า
ก็บอกให้หมู่ซื้อเลข
ชื่อเลขหยัง
บอกให้หมู่ซื้อเลขขี้เค
โอ้ชื่อเลขขี้เข็บ
ก็บ่ถือ
ปอดโธ่ เนาะ <laughs> ให้ผู้น้อยครับน่ะเนาะ
โดย
เอออันอันนี้บ่อ่าพี่น้องอ้ายเพิ่นน่ะคืออยากคือคือกันอยู่ เอออยากคล้ายคือกันอยู่ก็สิว่านี่เบิ่งอ่ะผู้พางว่าซั่นซะ อืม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 เพิ่นแหละสิมามั่งตุมั่งเถียงช่วยเนาะ
โดย
อ่านั่นละพอพี่น้องเอ้ยก็ว่าแล้วก็ช่วยๆกันไปแนวใดช่วยได้ อ่านั่นละ คือมื้อนี้ได้หยังจะกินข้าวมื้อนี้
อ่ะตอนเช้ากินปลากระป๋องบ่เตียงดิ
โอ้ ไอเตียงเพิ่นมาเยี่ยมก่อนละซั่นเนาะ
เพิ่นมาเมื่อวานนี่เด้แล้วเพิ่นเอาปลากระป๋อง
โอ้ไอเตียงก็มาเยี่ยมกินฮอดเหล้าอีก
โดย
โอ้ยเนาะเบิดเลยอ้ายข่อยบัดนี่ ฮ่าโธ่
เมื่อมื้อแลงสิกินปิ้งไก่บ่าวจันซื้อมาฝากมื้อนี้เด้
โอ้โดยโดยว่าแล้วมีไผแน่ครับมาเยี่ยมมายามมื้อนี้
กะเขาเบาแสน
บ่แสนบ่จิต
เบาจิต เบาจันแล้วก็เบาบุญ
อืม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 แล้วก็เขาไอรีเพิ่น
โดย
เพิ่นก็วนเขามาช่วงแลงคือกันนี่บ่
แม่น
โอ้ว่าแล้วอ้ายเพิ่นก็หาเข้ามานี่
โดย
โอ้คิดว่าอ้ายเพิ่นสิกลับเมื่อละได้อันนั้นน่ะ
บ่
โอ้ โดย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  เอาแสดงว่าอ้ายเพิ่นก็เข้ามารอบแรง
โดย
ที่แปลกหูแปลกตาที่ชุดกับน้ำกระโตเพิ่นนั่นละเนาะอ่าเบาเตียงทอง โดยจังได้อ้ายเพิ่นบัดนี้สบายดีเด้อเนาะ โดยฮุบขี้เหงื่อขี้ตองไม่เมื่อยว่าซั่น
ย่างก็เลย
เนาะให้เพิ่นว่าสิไปบอกให้เพิ่นมาปลุกตุกปลุกเถียงซอย อืมแต่เถียงหลังเก้าก็หาเพิ่นนี่กันบ่
แม่น
โอ้ใครแน่อยู่ฉันเนาะทั้งอ้ายเพิ่นกับพี่น้องก็ยังหักแพงแบ่งปันกันอยู่ยังมาช่วยมาช่วยกัน แต่ว่านี่ก็โอ้ยเนาะคือสิยากอยู่นั่นแหละ
โดย
อืมอืมอืมใช้จะขุดขุมขุดหยังไว้แล้วบ่ทั้งว่าเรื่องเถียงก็ได้
เด้ขุดทางนั้นเด้
ฮะ
ขุดทางนั้น
โอ้ โดยโดยมันสิบ่แข่งบ่โทบ่นี่
เจนเจนได้ถอกน้ำใส่ได้
อ่าจักเฮ็ดจักต้นจักเสาน่ะไปเบิ่งก่อนนะ
หกเสา
โดยโดยเบิ่งก่อนเด้อ อืม เนาะครับพี่น้องเอ้ยลงไม้ลงมือแล้ว ว้ายเนาะครับพี่น้องเอ้ย โอ้เฉพาะเราจังมาแล้วนี่เนาะ อ่า ดอกไว้แล้ว เออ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  พี่น้องเอ้ยทั้งพื้นทั้งไฟก็คุ้มกันใส่อยู่ เฮ็ดหกต้นอืม เสาไม่เทงอีกได้เนาะครับพี่น้องเนาะคักแน่อันนี้นี่ อ่าแล้วก็คือสิอยู่บนนั้น เนาะครับพี่น้องเนาะ จากเสานั้นมานี่ว่าแล้วก็เสาอันเราผูกอูหัน จากเสาผูกอูหันมานี่ เฮ็ดเถียงนี่เฮ็ดใส่ขอบมาติดกันกับเจ้าของที่เพิ่นเลยเนาะ อืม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 คือชุมนี้ได้เช็ดหยังสาวตาบัดนี้
นี่ว่าสิ ก็สิให้เพิ่นที่กัน
มันใหญ่ยันย่อบ่ได้เนาะ
มันใหญ่
อ่าแต่ว่าชุมนี้นี่คือสิได้อยู่ชุมนี้พังหัวพังแคไป อ่าโธ่เนาะ
นี่ก็ใหญ่โพดนี่ก็ยันพัว
เฮ้ย
ไหวอยู่ตัวนี้
เอ้าเจ้าก็ โยน้ำหมดแล้วเนาะอ่าพอดีขวลูกเลย
โอ้ยคนพังผู้เดียว
พังพังลักแดนเอ่ยตัวใดมันใหญ่สิพังบนแดนแบบว่าคือเจนั่นก็อ่ามันเด็กดอกก็เปลี่ยนออก เจนี่ก็หาใหญ่ๆใช่เลยว่าซั่นซะ ว่าบ่ได้เด้ต่อไปเนาะห้วยเจ้ายับดินข่อยข่อยยับดินเจ้าเลยว้าย พิษกันยอดอันนี้แค่นี้ลักมันใหญ่มันนั่นดอกแน่
โดย
เออนั่นละ ก็คือว่าเนี่ยดีมุกดีใจน้ำแต่ก่อนก็รุ่นอยู่ได้เช็ดเดือตาแล้วสิได้บอลใดเด้บัดนี้ว่า
โดย
อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็รุ่นอยู่เอ้าว่าชุบเราสิได้บอลใดกันแท้บัดนี้ว่าซั่น
โดย
อ่าพอเห็นในคลิปง่ายๆเพิ่นหนึ่งมากก็อยู่พุ่นแน่
แม่น
บัดอยู่นี่แน่บัดเอ้า แต่ว่าพัดฮุบพึกกันบัดเช็ดว่าเราสิได้อยู่พุ่นบ่บัดอยู่พุ่นบัดเป็นไห้นาเนาะเอ้ยเนาะ
โดย แม่น
อ่าอยู่นี่บัดเป็นดินเพียงเลย
โดย
เพิ่นว่าได้อ่าว่าแล้วก็ขั้นบุญฮอดยอดถึงเนาะก็ได้เฮือนใหม่เฮือนงามก็คูณก็สิบ่หลายปานใด
โดย
อ่าหนึ่งมากกับทางเข้ามากก็พอดีเลย อนาคตเอต้าเพิ่นได้รถวิโก้เนาะถึกเลขหกโตบาทนี่ ขี่รถเข้ามาป้าดโธ่จอดถึบเลย
โดย
อ่าโธ่น้องครับน้องเอ้ยว่าแล้วก็ว่าเรื่องเลขก็ยังบ่แล้วอยู่บ่บอกเนี่ยบ่มื้อนี้เนาะ
บ่ได้ผ่านหยัง
บ่ได้พันหยังซับ <laughs> เออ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 
โดย
นั่นล่ะ ก็ความพันบ่พันก็สิคุ้มให้กันพันก็เป็นไปบ่ได้เด้เนาะ
โดย
เออ ทางไงดีเราคือจอดรถไกลแท้อันนี้เนาะ
โดย
<laughs> ว้าวโธ่เจ้าของอยู่บ่อนหนึ่งคนอยู่บ่อนหนึ่ง มักแม่นบ่ดินบ่อนนี้ถือว่าได้ได้มักอยู่
โดย มักอยู่
เรียบร้อยโลดเนาะอ่ามันก็ไกลบ่อนอ้ายเพิ่นหาก้านแล้วจ้ะ
โดย
<laughs> เนาะ
โดย
ไก่บ่อนอ้ายเพิ่นหาก้านสิหาก้านอยู่ใช้บ้านนี่เนี่ยไปเลยมีแต่บ้านแต่เฮือนคน
แม่น
อ่าคือดินตอนนี้เด้อเป็นดินของไผนี่
ก็หาดินของเพิ่นนี่แหละ
เอ้า
แต่เพิ่นแบ่งขายอีกหั้นเด้
คือเพิ่นขายแล้วบ่
แม่น
โอ้โดยโดยโดย ยังงงอยู่ได้นะเพิ่นคือสิขายลัดกลางอะนะ
เพราะว่าเพิ่นดินหลายเด้
เออ อืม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 
ดินเลาหั้นแหละนี่ มีคนซื้อแล้ว
โน ดินตอนนี้ก็เพิ่นได้ขายแล้ว
โดย
ดินตอนนี้เป็นของเอยต้าดินตอนของเพิ่นเอง
แม่น
เพิ่นคืออยู่ไกลหมู่แถวบ้านนี้เนาะ
โดย
<laughs> เอออยู่ดินเพิ่นก็มีหมากระเบิดอีกเว้ยเนาะ
โดย
ก็เพิ่นไว้ลงมาหาตรวจหาหยังบ่แถวนี้
บ่ได้
โอ้
บ่ฮอด
เพิ่นยังมาบ่ฮอดบ่เนาะเพราะว่าเห็นแถวอันนั้นน่ะเพิ่นลงไปหาตรวจหาเก็บกู้บ่ได้แถวใกล้บ้านนะ
โดย แม่น
เพิ่นพ่อนี่ป๊าโตลำลามกันไปให้กลัว อยากได้ก้อนดินเฮ
โดย
ตื้นๆแถวใดไถคู่มุมคู่มันกับบัดเพิ่นตรวจนะแนวในทางเฮาเที่ยวน่ะป๊าโธ่
โดย
ของอะยะอยู่ อืม จังไดอันน่ะ <laughs> พอเรื่องตีนรถตีนล่างชอดแล้วเนาะว่าเป็นตาตกใจอะไร ไอ้เนี่ยแต่ปีเป็นตีนรถไถแล้ว
แกเครื่องมาให้นี่ก็ต้องได้จ้างเพิ่นอีกนะ
คือ อืม น้ำมึกน้ำมันเพิ่นบ่ได้ว่าเฮาซื้อให้เพิ่นอีก
ซื้อให้เพิ่นดิ
<laughs> เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจ้างแน่ก็แม่นหาแน่ก็แม่น
แม่น
คือชุบเอื้อยยังบ่ได้มีรถมีรางเป็นของตัวเองบ่
บ่มี
โอ้ โดยโดยโดย คือ มืออื่นเริ่มมาก
โดย
กันว่าสิเอารถเจ้าของก็บ่มี
โดย
ก็อาศัยรถเพิ่นนำ
ใช้รถเพิ่นเราก็ต้องจ้างเด้
อืม บ่แล้วก็ตอนบัดเอื้อยออกมาอยู่บ่อนนั่นเด้ซะ
ก็จ้างคือกัน
จ้างคือกัน
โดยรถพี่อ้ายของผัวเฮาเด้
เอาเนาะมีแต่จ้างกับจ้างเฮ็ดบ่โดนบ่ได้จ้างอีกแล้ว
โดย
อืมเพิ่นสิว่าแล้วเนาะสาวต้าคนรวยเอาอีกแล้วเนาะเฮ็ดเอ่อเฮือนปีหนึ่งสองสามเทื่อ
โดย จ้างซื้อน้ำมันน้ำมันใส่
อืมคือ
แบบใครแน่ช่วงน่ะแบบน้องก็มาได้ตัดอ้อยดิ
หาเพิ่น โอ้ โดยโดยโดย เนาะก็ตอนนั้นยังว่าพอมีเงินตัดอ้อย
โดย
บัดตอนนี้เฮ็ดจังไดฉบับนี้
<laughs>
<laughs> ของน้ำอ้ายเพิ่นบ่บัดนี้
โอ้น้ำอ้ายเพิ่น
<laughs> อ้ายเพิ่นสิหาหยังเด้ขายบัดนี้เนาะขายลักพัวบ่เราบัดนี้
จักจันก็บ่ได้ไปติดเลย
อืมเป็นจังไดคือว่าบ่ไปติด
แบบมันโอ้ยเพิ่นก็เมื่อยนะอ้าย
อืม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 
เมื่อเมื่อวานนี่ก็เจนค่ำแล้วก็เมื่อแล้วก็ไปเอาน้ำอีกเพิ่นน่ะ
อืมโดยโดยโดย
เมื่ออาบน้ำแล้วก็หาบน้ำมาให้เมียอาบอีก
โดย อาบน้ำให้เมียอีกถ้าว่ามาอยู่พี่ชิมเจ้าจะไปเอาน้ำใช้ถามก่อนนะ
ว่าสิเอาน้ำน้องหมอก่อนเนี่ยแล้วก็ตางไปแก่เองแน่นะ
โอ้ อืมว่าแล้วก็บัตรมันอ่าเฮามาอยู่ทบินนี่ขอน้ำเพิ่นก่อนต่อไปแล้วก็ มันมีพอได้ใช้ได้ช่วยแล้วก็ไปแก้เอาน้ำโดยโดยโดยน้องหมูแล้วก็ปั่นอยู่ดอกเนาะอยู่ใกล้กันอยู่
โดย ไปโดยเพิ่นก็ให้อยู่
อ่าเพราะว่า <laughs> คนใกล้กันคันอยู่ใหม่บ่ได้ได้เนาะบ่ให้พอดีแล้วเอ้ยตาจับมามีดจี้อีกเนาะมันก็ซ้ำโจรนะ
มื้อนี้ก็ไปเอาน้ำเพิ่นมื้อนี้ก็ไปเอาน้ำเพิ่นมาถอกใส่เช้านี่เด้
ดึงสายคอค้ำอีกละ อื
มันแข็งขุดบ่ได้
ม แก่นแก่นคักปานยังว่าซั่นซะ
โดย
พอแล้วก็มาเยี่ยมมายามเอ้ยแล้วก็บ่ได้ซื้อเนี่ยเย็นมาต้อนแล้วซ้ำบ่เป็นหยังบ่เห็นว่าบ่ได้เด้บ่ซื้อมาต้อนนี่น้อยใจได้ว่าซั่นคนถือผ้าคาท้องหิวเนาะ
โดยบ่เป็นหยัง โดย บ่
เออถามเบิ่งก่อนเอื้อยหิวหยังมื้อนี้อ่าอยากหยังแบบว่าเป็นพิเศษ
มื้อนี้บ่
โดย คนพอเห็นคนท้องมาเวียดมักถามพอพี่น้องว่าหยังดอก
บ่ โอ้ย น้องบ่ได้คิดแบบว่าอยากหันอยากนี่นะแบบเห็นแล้วกินนะ
เออ อืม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 เห็นแล้วกินว่าซั่นซะเนาะ
โดย โดย
อ่ะก็คือว่าน่ะมันก็เป็นน้ำบางคนบ่ซะเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าเมียบ่ต้าก็บ่พื้นเห็นแนวอยู่แนวกินก็
โดย
ป้าดอยากนี่บ่แล้วเพิ่นว่า
บ่ได้น้อง บ่ได้อยาก
อืม
แบบเห็นแล้วกินคือส้มเมี่ยงนี่ก็เห็นแล้วกินบ่เห็นแล้วก็อยาก
โอ้โดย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 
แต่ช่วงแบบครั้งแรกหา อยากมังมอจนไห้
อืม <laughs> แล้ว
อยากมักแตงนี่ก็เขาเจ้าเอาไปขายเด้ อันนั้นลูกน่ะเช้าแล้วเพิ่นว่าซื้อแล้วมักแตงบ่บ่มีเงินแต่ว่า
โดย
เพิ่นก็เอาไว้ให้
โดยโดยโดย
บ่มีแล้วจังให้เพิ่นว่า
เนาะก็คือว่าแหละเนาะว่า
ตอนช่วงแรกๆให้ให้
ว่าแล้วก็เป็นบางช่วงเนาะเออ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 เพราะว่าถ้าน้องกับป๊อดเห็นเพิ่นอยากอย่างช้ำอยู่ผีเข้าสิงอยู่ว่า
แม่ โดย
บ่ได้กินก็ให้เอ้าเป็นหยังอีกแล้วว่าซั่น
ให้ให้คือกันนี่กะ
มีคือกันบ่
โดยให้คือกัน
โอ้ ว่าแล้วก็เป็นแบบใดเนาะเออ
แบบมันยากยากอะไรใด
เออแบบบ่บ่แม่นคือคนเฮาทั่วไปว่าซั่นเอ้ย
บ่ ตอนแรกๆน้องอยากกินกบ
อยากกินกบ
โดยเฮ็ดชื่อมันหั่นน่ะ
ได้กินอยู่บ่จ๊ะ
ผัวเพิ่นไปก้านแล้วเพิ่นมามาเฮ็ดแห้งเด้
อ่า
แล้วก็มันมีหากบแม่ไข่ตัวหนึง
โดย
การน่ะก็ตัวน้อยแล้วบัดนี้บอกบอกน้องชายค่ะ
โดย
ว่าชูจะกินเด้อว่าเมียนให้กูว่าตัวใหญ่ว่า
เออ
น้องก็บ่กิน
โดย
บัดหลานมาบัดนี้บัดหลานบัดไปปิ้งว่าให้เด้อย่างเขาโดนพวก
โอ้
เออ
ไอ้เนี่ยอยู่เอ้ยยังว่าหาอยากตัวเนี้ยหาง่ายแน่ คืออ่ะเมียน้องพี่ช้างเนาะ อยากกินอาหารทะเลพุ่นเอามาแต่สายว่าซั่น เอากินหอยโคบหอยแข้งพุ่นเนาะว้ายอ่ะ เอาแล้วก็เบิ่งเอาเงินให้เอ้ยต้าเพิ่นซื้อน้ำเย็นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยจักอ่าน้ำก้อนจักถุงจักใดเนาะอ่าแบ่งปันกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ละเล็กละน้อยเพราะว่าคันให้เอ้ยต้าแล้วจกเงินตัวที่ไว้คลอดลูกของห้อยเนาะ บ่ได้ได้เนาะเอ้ยเนาะอ่า
โดย
เอาเอาเอาพ่อพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมมายามกันรอบแรงๆเด้อเนาะ
โดย
พอดังขอบแคบขอบแคบพ่อพี่น้องเอ้ยใบสิบพันออกใหม่เด้อเนาะ เอาน้องเอ้ยเนาะพอได้น้ำเป๊ปซี่กับน้ำก้อนเด้อ
โดยขอบใจเด้อบ่าวเวียดเด้อ
โดยโดยแบ่งปันกันไปคือว่าหั่นละมีแต่ว่ามื้อหน้ามื้อในเด้อเด้อเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่
โดย
แต่ว่าเอ่อขึ้นเฮือนปลูกเฮือนใหม่เด้แต่บ่ได้เอ่อมาสูตรบ่ <laughs> บ่ได้มีสูตรบ่
สูตรคือกันนั่นแหละ
เอาแล้วน้องไผเด้สิเป็นหมอสูตรซะเนาะน้องเป็นหมอสูตรบ่ได้บ่ซะเนาะ
ได้
พอได้อ่ะหัวไก่นี่ <laughs> โดยโดยเอาเอาว่าหยอกว่าเสียวกันไปเด้อเนาะ พอได้ยิ้มได้หัวก็และเอ้ยเล่ากันแต่ก่อนก็มีแต่ความโศกความเศร้าข้าบอต้าก็บ่เวียดเข้ามาหน่อยเนาะหัวน้ำกันคักปันหยังบาดนี้ลำลำเลย <laughs> โดยโดยเอาบ่หลายใหญ่กันห่างเด้อเนาะเอาสบายดีเด้อเด้อเนาะสบายดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อหน้ามื้อใน
โดยสบายดีเด้อ
อ่ามาเยี่ยมมายามกับทางเอ้ยต้าเพิ่นใหม่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยเอาจังใดก็ขอบบุญขอบคุณเนาะพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามากดติดตามชมคลิป แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของบ่เวียดไปเนาะท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องเนาะทุกคนเด้อเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้หาดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บ่เวียดเองก็คือใช้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพ่อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย